การดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย สังกัดหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ที่อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หมู่ แปด ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชื่อผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวคณิษฐาพงษ์เกษตรกรรม ชื่อครูแกนนำผู้รับผิดชอบ นายพรเทพพิมพ์ทอง ข้อ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเข็กน้อยมีนโยบายเพื่อให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง จึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาที่ว่า โรงเรียนบ้านเข็กน้อย น้อมนำพระบรมราโชบาย ขยายโอกาสทางการเรียน ภาคเพียรสื่อสารภาษา พัฒนาทักษะอาชีพสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยได้นำสู่การจัดทำแผนงานโครงการ และกิจกรรมส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง ด้วยโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย และเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ในการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการ เพื่อที่จะนำความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบาย ปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และปฏิบัติตามแนวพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีการดำเนินกิจกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะอาชีพ และอยู่อย่างพอเพียง เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ข้อ สอง โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยครูประจำวิชา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในฐานการเรียนรู้ทั้ง เก้า ฐาน อย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน และครูได้ใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์ และปลูกฝังให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้อ สาม โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้และเสริมสร้างให้ผู้เรียน มีอุปนิสัยอย่างพอเพียง มีการจัดทำฐานการเรียนรู้ทั้ง เก้า ฐาน สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ โดยฐานการเรียนรู้ทั้ง เก้า ฐาน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีบรรยากาศที่เหมาะสม ทำให้นักเรียนและครูสามารถใช้บริการในการจัดการเรียนการสอน เพื่อบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม ในการเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ไว้สำหรับภาคีเครือข่าย และคณะศึกษาดูงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน ข้อ สี่ การดำเนินงานโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย และเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาของโรงเรียนบ้านเข็กน้อย ในแต่ละปีการศึกษา มีการดำเนินงานในการอบรมให้ความรู้ การถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่คณะครูทุกคน ทุกระดับชั้นอย่างต่อเนื่อง ครูแกนนำเป็นผู้นำในการเผยแพร่ข้อมูล ฐานการเรียนรู้การถอดบทเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปยังนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ และประยุกต์ใช้จัดกิจกรรม ได้อย่างเหมาะสม สามารถนำความรู้ไปเป็นวิทยากรประจำฐานได้ ข้อ ห้า โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการเผยแพร่สื่อหรือนวัตกรรม การดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการเผยแพร่ผลงานการจัดการเรียนรู้ผ่านชุมชน องค์กรและหน่วยงานอื่น เช่น มีการเผยแพร่ทางช่องทางหลัก ได้แก่เว็บไซต์โรงเรียนบ้านเข็กน้อย เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านเข็กน้อย กลุ่มไลน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง โอเบก Content Center ที่คณะครูและผู้บริหารได้เผยแพร่ผลงานสื่อนวัตกรรม ผ่านช่องทางออนไลน์ ให้สามารถเป็นแบบอย่างแก่ผู้ที่สนใจศึกษาค้นคว้า และทันสมัย รวมถึงช่องทาง YouTube ที่นำเสนอผลงานการขับเคลื่อน กิจกรรมของโรงเรียนอย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ ข้อ หก โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการอบรมครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ โดยมีผู้อำนวยการและครูผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการถอดบทเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนสามารถเป็นวิทยากรแกนนำ เผยแพร่การจัดการเรียนรู้ และการดำเนินกิจกรรมของโครงการ แก่นักเรียนระดับชั้นอื่น ๆ ที่มาศึกษาแหล่งเรียนรู้ และเผยแพร่ต่อคณะศึกษาดูงาน โดยโรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการดำเนินการพานักเรียนแกนนำ ลงพื้นที่ในการเป็นมัคคุเทศก์น้อย ศึกษาหาข้อมูลจริง และสามารถนำความรู้มาปรับประยุกต์ใช้ในการเป็นวิทยากร รวมถึงการได้ลงพื้นที่ ร่วมกับกิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ในกิจกรรม เพชรบูรณ์ พี บี เอ็น สอง Fair Share and Learn เพื่อให้นักเรียนสามารถเป็นนักเรียนแกนนำภายนอกสถานศึกษาได้ ข้อที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ได้มีการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ไข หรือพัฒนาสถานศึกษา ชุมชนเศรษฐกิจ หรือสังคมสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใน สี่ มิติ ได้แก่ โรงเรียนมีกลุ่มงานสภานักเรียน ที่ช่วยดูแลและพัฒนาสถานศึกษา ทางด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชนและโรงเรียน ชมรมเจนซี เป็นชมรมที่จัดตั้งเพื่อขับเคลื่อน ในการสร้างความตระหนัก ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงยาเสพติดทุกประเภท โดยมีชมรมเจนซี ในการร่วมแก้ไขปัญหา ในมิติทางสังคม และชุมชนบ้านเข็กน้อย ให้เป็นชุมชนสีขาว และโรงเรียนก็เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับประเทศ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ในกลุ่มงานบริหารวิชาการ เป็นกลุ่มเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้อย่างอิสระ ได้เรียนรู้ฝึกทักษะอาชีพที่หลากหลายอาชีพ เพื่อให้นักเรียนสามารถมีความรู้ในการพัฒนาทักษะอาชีพ และนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ ระดับครอบครัวของนักเรียนให้ดีขึ้น และสุดท้าย ด้านวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีกิจกรรมของชุมนุมนาฏศิลป์ รวมถึงฐานการเรียนรู้ การผลิตเครื่องศิราภรณ์ และกิจกรรมในชุมนุมนาฏศิลป์ ที่เผยแพร่วัฒนธรรม ทั้งในระดับโรงเรียน ชุมชน และระดับจังหวัด นักเรียนที่เผยแพร่วัฒนธรรมของนาฏศิลป์ ทั้งนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์พื้นเมือง และเป็นการดูแลรักษาวัฒนธรรมของตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่ แปด การประสานความร่วมมือกับชุมชนเครือข่าย ให้มีส่วนร่วม สนับสนุนในการจัดกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะ อยู่อย่างพอเพียง ของโรงเรียน มีกิจกรรมในการนำนักเรียนได้ออกไปทัศนศึกษาทุกระดับชั้น และมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ฐานในโรงเรียนทั้ง เก้า ฐาน ในกิจกรรมเปิดฐานการเรียนรู้ และถอดบทเรียน รวมถึงระดับชุมชน โรงเรียนมีกิจกรรม ในการให้นักเรียนได้ออกทัศนศึกษา โดยมีครูประจำสายชั้น ได้จัดกิจกรรม ได้จัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ไม่เกิน ห้า กิโลเมตร เพื่อให้นักเรียนได้ไปเรียนรู้ในชุมชนบูรณาการ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมเหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ศิลปะการชงเครื่องดื่ม ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายในชุมชน คือร้านกาแฟจงสร้าง โดยให้การสนับสนุนองค์ความรู้ในการจัดกิจกรรม เสริมสร้างคุณลักษณะ อยู่อย่างพอเพียง เกี่ยวกับการปลูกกาแฟ การคั่วกาแฟ และการชงกาแฟ และฐานการเรียนรู้ การแปรรูปที่ได้รับความร่วมมือจากเครือข่าย โรงสีข้าวในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนในการจัดกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะ อยู่อย่างพอเพียง ของผู้เรียนในองค์ความรู้ การปลูกข้าว การสีข้าว และข้าวใหม่ม้งของชุมชน ข้อที่ เก้า การขยายผลการจัดกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน และสถานศึกษาอื่น โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีเครือข่ายที่ร่วมเป็นกำลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเครือข่ายระดับชุมชน หน่วยงานต่างๆ และสถานศึกษาอื่น ในการเผยแพร่ข้อมูลนวัตกรรม การขับเคลื่อนดำเนินงาน และรวมถึงคณะศึกษาดูงาน ที่มาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านเข็กน้อย อย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา ในชุมชนโรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการขยายผลการจัดกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้ฐานการเรียนรู้งานประดิษฐ์ ฐานม้ง ดี ไอ วาย เพื่อให้นักเรียนนำผลงานจากการประดิษฐ์โครงงานที่ชนะเลิศ ระดับสำนักงาน เหรียญทองระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ได้นำไปเผยแพร่ และต่อยอดความสำเร็จในชุมชนบ้านเข็กน้อย และมีการขยายผลการจัดกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียง ได้สร้างสาขาอื่น ที่เข้ามาศึกษาดูงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคณะมาศึกษาดูงาน โรงเรียนบ้านเข็กน้อย จำนวน สิบแปด คณะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคณะศึกษาดูงาน เข้ามาศึกษาดูงาน ที่โรงเรียนบ้านเข็กน้อย จำนวน สามสิบสอง คณะ ข้อที่ สิบ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือประกวดผลงาน เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง โดยนางสาวคณิษฐาพงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเข็กน้อย ได้ขับเคลื่อนกระบวนการดำเนินงาน การถอดบทเรียน เข็กน้อยพัฒนาคุณลักษณะ โรงเรียนสุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีผลการประกวด Best Practice โรงเรียนสุจริตระดับดีมากภาคเหนือ และ Best Practice พระบรมราโชบายทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ได้ดำเนินงานแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เด็กม้งรุ่นใหม่ รักประเทศไทยต้านภัยยาเสพติด มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ได้ดำเนินงานนวัตกรรมเกิดแต่ทำ Good Student Model มีงานทำมีอาชีพ ได้ดำเนินงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เส้นทางต้นกล้าน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่อาชีพที่ยั่งยืน ด้วยรูปแบบ ห้า Station to Professional Road หนึ่ง นักเรียน หนึ่ง อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี ได้ดำเนินงานนวัตกรรม จิตอาสาด้วยหัวใจ เขกน้อยเจนใหม่ ใส่ใจพัฒนา จุดเด่น โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด เก้า ฐานการเรียนรู้ มีการพัฒนาและปรับปรุงให้ทันสมัย รวมถึงสอดคล้องกับครูผู้เป็นผู้รับผิดชอบ ครูแกนนำผ่านการเรียนรู้ และส่งเสริมให้คณะครูได้แสดงออกอย่างเต็มศักยภาพ ในหลาย ๆ ด้าน และพัฒนานักเรียนแกนนำ และในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาทั้งหมด เก้า ฐาน ทุกฐานการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทำให้คุณครูในโรงเรียน สามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน หรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และต่อยอด จากฐานการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม แต่ละฐานการเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ และมีการปรับปรุงพัฒนา ให้นักเรียนในโรงเรียน ได้ใช้แหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา นอกจากนี้ คณะศึกษาดูงานใช้แหล่งเรียนรู้ทั้ง เก้า ฐาน เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในทุกปีการศึกษา และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เป็นโรงเรียนที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ สามารถให้ความรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก่คณะศึกษาดูงาน ที่มาศึกษาดูงาน เพราะมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และสามารถปลูกฝังให้นักเรียน มีนิสัยที่อยู่อย่างพอเพียง รวมถึงปฏิบัติตามพระบรมราโชบาย ทั้งสี่ด้าน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีการบูรณาการ เนื้อหาในการแข่งขันทักษะด้านต่างๆ ของโรงเรียน ภายใต้ฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านเข็กน้อย อุปสรรคสำคัญในการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามรายการนิเทศติดตามครบถ้วนในทุกด้าน แต่เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของบุคลากรของโรงเรียนบ้านเข็กน้อย จากการย้าย การเกษียณอายุราชการ และมีครูมาบรรจุใหม่ จึงทำให้โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ต้องมีการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจ และประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างต่อเนื่องในทุกปี นวัตกรรมรูปแบบหรือวิธีการที่เป็นแบบอย่างที่ดี เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ในการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของโรงเรียนบ้านเข็กน้อย ได้ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เข็กน้อยพัฒนาคุณลักษณะ อยู่อย่างพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์ นวัตกรรมเพื่อพัฒนานักเรียน โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ให้มีคุณลักษณะ อยู่อย่างพอเพียง และส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้พัฒนานักเรียน ให้มีคุณลักษณะ อยู่อย่างพอเพียง โดยขับเคลื่อนด้วยทฤษฎี พี ดี ซี เอ และพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาให้ยั่งยืน และเป็นรูปธรรมมากขึ้น การนิเทศติดตามการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาในทุกปีการศึกษา ความต่อเนื่องในการอบรมพัฒนาครู ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกปีการศึกษา